สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมา เยี่ยมชม มัสยิด รายานะครับ มัสยิดรายอนะครับ ซึ่งแปลความหมายว่าเป็นมัสยิด กษัตริย์นะครับ หรือเจ้าเมืองนะครับ เจ้าเมืองสายบุรีนะฮะ นะครับสำหรับมัสยิดรายอนั้นก็ มีอายุนับจากวันก่อสร้างนะครับ จนวันนี้ก็ หนึ่งร้อย สามสิบหกปีนะครับ ครับ มัสยิดรายอนะฮะ นะครับ สร้างขึ้นเมื่อ พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดยสถาปนิกชาวชวา และก็ ชาว มาลายูท้องถิ่นนะครับ ใช้เวลาสร้างหนึ่งปีนะครับ ก็ถือเป็นมัสยิด หลังแรกนะครับของ อำเภอสายบุรีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปีนะครับ นี่ประตูนะฮะ ประตูหน้าต่างนะครับ ก็เป็น กลอนแบบเก่านะครับ ด้านในของมัสยิดก็ ประมาณนี้นะ ผนังนั้น ถือได้ว่าเป็น ผนังที่หนานะฮะ นะครับ นี่ก็บัลลังก์ที่อ่าน คุตบะห์นะฮะ เห็นว่า ในส่วนของผนังนั้นจะหนามากๆนะครับ ครับ ด้านบนก็เป็นหลังคา ดินเผานะฮะ นะครับ ซึ่งหายากแล้วสมัยนี้นะฮะ นะครับ ด้านข้างของมัสยิดนะครับ มัสยิดรายอนะครับ มัสยิดหลังแรกของ อำเภอ สายบุรีนะครับ นี่กลอนประตูนะฮะ นะครับ อยู่ใน ตัวอำเภอสายบุรีนะฮะ นะครับ ถ้าจะมาก็ ก็เชิญมาเที่ยวชมมาประกอบพิธี ทางศาสนาได้นะครับสำหรับ พี่น้อง มุสลิมนะฮะ นะครับ <coughs> อยู่ใจกลางอำเภอสายบุรีนะครับ ใกล้กับที่ว่าการอำเภอนะครับ นะครับ มัสยิดรายอนะฮะ ก็ติดเขากับด้านหลังนะเป็นเขาสลินดงบายูนะฮะด้านข้างของมัสยิดก็เป็นสลินเขาสลินดงบายูนะฮะ นะครับ มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับมัสยิดรายอนะครับ ตรงนี้เป็นจุดอาบน้ำละหมาดนะฮะนี่นะฮะด้านข้างนะครับ จะเห็นโดมนะฮะครับด้านหลังมัสยิดอันนี้นะครับ ที่เห็นตรงนู้นนะก็คือภูเขานะครับสลิงดงบายูนะครับ ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของ ความเป็นมาลายูนะครับนี่ครับ ตรงกลางอำเภอสายบุรีนะครับ มัสยิดรายอหนึ่งร้อยสามสิบหกปีครับมัสยิดหลังแรกของอำเภอสายบุรีนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะเที่ยวเมืองสายบุรีนะครับ เมืองอารยธรรมเก่านะฮะเป็นเมืองเก่าที่น่าเรียนรู้นะฮะมีอะไรมากมายที่น่าสนใจนะครับสำหรับอำเภอสายบุรีนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ